ต่อมาเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในส่วนของมาตรการการบรรเทาผลกระทบราคาก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่า แอล พี จี นะครับในโครงการยกระดับความช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเรื่องนี้นะครับในส่วนของเอ่อกระทรวง พลังงานนะครับได้เสนอเพื่อให้ความเห็นชอบนะครับในการที่จะ ยกระดับความช่วยเหลือนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็จะเป็นกลุ่มในส่วนของสิทธิ์ใหม่นะครับที่ผู้ที่ยืนยันตัวตนได้สำเร็จนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเพิ่มให้อีกยี่สิบบาทต่อคนต่อสามเดือนเริ่มตั้งแต่ช่วงเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าผู้ที่สามารถยืนยันตัวตนได้ทันในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ก็จะเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นส่วนที่เพิ่มให้นี้นะครับก็จะเพิ่มให้ ในเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เลยนะครับสามเดือนไปจนถึงมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งคาดว่าจะมีผู้ที่ใช้สิทธิ์นะครับประมาณ เจ็ดล้านห้าแสนรายเพราะฉะนั้นงบประมาณที่จะใช้ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับ